ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดูตอนไหนก็เป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ ในคลิปนี้เราจะโฟกัสไปในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ยังมาพูดคุยเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปทิศทางไหนนะคะ ดวงความรักในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงแบบโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่9ไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ใน EP นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังค่ะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ว่าตัวคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ ยังคงติดใจค้างคาในช่วงเวลาที่เลิกกันก็ได้ นะคะ หรือไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะหมายถึงว่าเขาคนนี้ค่ะ มักจะมี เรื่องลับลมคมในนะคะ มีกำแพงปิดบังคุณอยู่นะคะ คุณเนี่ยพยายามที่จะเข้าหาเขา พยายามทำดีกับเขานะคะ แต่ว่าตัวเขายังไม่เปิดใจให้กับคุณสักทีนะคะหรือว่าเขาเนี่ย ไม่เคยเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของเขาให้คุณฟังเลยก็ได้ ไม่เคยแชร์ความรู้สึกนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนนอกนะ มีกำแพงกั้นอยู่ตลอดเวลา แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ กวางคิดว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ กระหายในเรื่องของความรัก เป็นคนเจ้าชู้นะคะ ชอบแบบเฟลิร์ตไปเรื่อยๆ คุยกับคนนู้นเจาะแจ๊ะคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเป็นการวางตัวที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ บางทีเนี่ยเราไปเห็นคาตาเลยเนาะกำลัง คุยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ แบบนี้นะ แต่จริงๆอ่ะคนนี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนนึงแหละนะคะด้วยคำพูดคำจาของเขานะคะด้วยท่าทีของเขานะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Emperor นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะหรือไม่นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะหรือลักษณะนิสัยของเขาคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ไม่ค่อยยอมคนมีภาวะผู้นำสูงนะคะผู้นำจนบางทีนำเราไปเลยค่ะไม่รอเราสักเท่าไหร่อาจจะไม่ถามเราเลยค่ะว่าเราเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โลกคือหมุนรอบตัวเองนะคะ เวลามีเรื่องราวทะเลาะอะไรกันเนาะ ไม่ค่อยง้อค่ะคนเนี้ยไม่ค่อยง้อนะคะ จริงๆแล้วไพ่สองใบเนี้ยบุคลิกมันจะแบบตรงกันข้ามนะคุณอาจจะไปเจอคนที่แบบว่าทำอะไรผิดแล้วก็จะมาแบบคลอเคลียร์พูดจาดีๆนะคะมาง้อแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่ลักษณะนี้ค่ะก็คือตึงๆนะ ไม่ค่อยง้ออะไรเราเลยนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่9เหรียญค่ะ9เหรียญเนี่ยก็อาจจะโชว์ว่าเขาคนนี้ คือทำตัวเหมือนโสด นะทำตัวหลั่นล้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ได้อะมันไม่โอเคใช่ไหมเราบางคนเนี่ยมีสถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ทำให้คิดเยอะคิดมากไง ว่าจะเอายังไงกันแน่เนาะนะส่วนคนมีคู่ค่ะก็แหงอยู่แล้วอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ Devil ค่ะ Devil เนี่ยก็เป็นชาวราศีมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องนอกใจเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นะคะหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขา มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มาขอให้เราอ่ะยังอยู่ในชีวิต นะคะอย่าไปไหนเลยนะคะอยู่ก่อนเห็นไหมความสัมพันธ์มันกลายเป็นคาราคาซังใช่ไหมคะเหมือนใบแรกที่บอกมาเลยค่ะนะ ก็ออกแนวแบบ เห็นแก่ตัวนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้ออกแนวเห็นแก่ตัวนิดนึงค่ะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินโอ้ลูก ชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ ต่อมาค่ะไพ่สองไม้นะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าไหร่นานๆที่เจอกันทีเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะหรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะเห็นไหมมีรูปลูกโลกอยู่ก็คืออาจจะเป็นรักออนไลน์ค่ะ กวางคิดว่าคนที่คุณเจอเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยพยายามปรับไม่ค่อยพยายามเปลี่ยนแปลงเข้าหาเรา อย่างบางคนไปเจอชาวต่างชาติใช่ไหมต่างวัฒนธรรม นิสัยอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างต่างกัน เขาแทบไม่ปรับจูนเข้าหาเราเลย เราต้องเป็นฝ่ายที่แบบต้องปรับจูนเข้ากับเขาหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะคะ คนเราอ่ะมาจากร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้วแหละ มันก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วพยายามที่จะอลุ่มอล่วยกัน พยายามที่จะเข้าใจกันและกัน แล้วปรับจูนกัน โอ้ยมันไปรอดค่ะ มันอยู่กันได้ค่ะ เห็นใจกันและกัน มี sympathy มี empathy เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีเลยอ่ะ มันอยู่ยากอ่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่5ดาบค่ะ เพิ่งพูดไปเลยนะคะ ว่าถ้าไม่มีการอารมณ์อร่วยกันนะคะ ก็ยากเหมือนกันนะคะ ยากที่จะไปต่อเนี่ย เวลาที่คุณมีปัญหานะคะ เขาไม่เคยที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณเลยนะคะ ไม่แม้แต่จะถามไถ่เลยหรือเปล่า นะ คุณอาจจะเจอคนแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ นี่คือ red flag มากๆเลยนะ ดูแล้วก็เหนื่อยใจมากๆเลยนะคะ คุณมีความรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะ ปัญหามันจะคลี่คลายได้ไหมนะคะ ลองขอสับไพ่นิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ Strength ค่ะ จริงๆด้วยใน EP นี้นะ เป็นอะไรที่ตัดไม่ขาดค่ะ คาราคาซังนะคะ โอ้ ดูสิ ถ้าคุณเลิกลากันไปแล้ว ไม่ได้กลับมาในชีวิตของกันแล้วเนี่ย มันเป็นในรูปแบบที่คุณเนี่ยคิดถึงเขาอยู่ มันอาจจะมีเรื่องราวของเขาเนี่ยผ่านหน้าผ่านตาคุณทาง Facebook ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ยินเรื่องของเขาจากทางเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้รู้สึกตัดไม่ขาดใช่ไหมคะ โอ้ ดังนั้นถ้าอยากจะตัดเขาคนนี้นะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราเองค่ะ คือบล็อกมันไปหมดเลยค่ะ บล็อกทุกหนทางทุกเส้นทางแล้วก็บล็อกเขาไปจากใจด้วยนะคะ นะแต่เอาเป็นว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงตัดไม่ขาดและการใครที่กำลังรอคอยเขาคนนั้นติดต่อกลับมาหรือว่าได้พูดคุยกัน ก็คิดว่า เร็วๆนี้แหละนะคะ จะได้พูดคุยกัน นะแล้วไพ่ Strength อ่ะ ความหมายอีกอันนึงของใบนี้ก็คือความอดทนนะคะ คุณขา ถ้ากลับมาแล้วคุณจะต้องอดทนนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่9ถ้วยค่ะ นะ ให้คิดถึงความสุขค่ะ9อ่ะ ก็คือความสุขเนอะ ให้คิดถึงความสุขที่คุณเคยมีร่วมกันนะคะ ต่อมาค่ะ จริงด้วยนะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ 7ถ้วยคือความคิดค่ะ คิดถึงความสุขที่เคยมีร่วมกัน มันจะโอเคหน่อยไหม เนอะ มันจะโอเคหน่อยนะคะ มาดูกันต่อนะ แล้วก็ไพ่ The Star ค่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะที่อยู่ในรูปแบบโสดกับโสดนะคะเขาไม่ได้มีใครเราไม่ได้มีใครเนาะกวางคิดว่ามันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนไม่ได้มีสถานะในช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนนี้นะคะนะก็จะเป็นรูปแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ ไพ่ที่บอกว่า ไม่ใช่สิต้องบอกสถานการณ์ใครที่ไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว นะเขาก็ยังคงเลือก คนนั้นอยู่นะเลือก number one ของเขาอยู่นะคะนะเลือก number one ดังนั้นไพ่เลยบอกว่ากลับมาอยู่กับตัวเองไหม มาอยู่กับตัวเองไหม ถ้าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้เป็นแบบที่เราเคยฝันไว้เคยคิดไว้เคยอธิษฐานขอไว้ไพ่ The Star คือการอธิษฐานขอ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นแล้วเปลี่ยน target ไหม นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่10เหรียญน่ะ10เหรียญเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยใฝ่ฝันก็ได้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีความมั่นคงมีความอบอุ่นนะคะ แต่ณตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วมันสั่นคลอนมากๆแล้วนะคะก็อาจจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณสองคนต้องเลิกลากันนะ ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ว่ากวางจะต้องไปยุให้คุณแบบเลิกลากันนะคะแต่หมายถึงว่า เมื่อก่อนเนี้ยคุณอาจจะนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ทานข้าวก็นึกถึงเขาไปนู่นไปนี่ก็นึกถึงเขานอนก็ยังคงนึกถึงเขา ใจเราไปฝากไว้ที่เขาไงคะเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนใหม่เราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปฝากไว้ที่เขาเราทำชีวิตประจำวันของเราดีกว่า อยากจะไปช้อปปิ้งก็ไป ไม่จำเป็นต้องไปดูว่าอะไรช้อปปิ้งอะไรให้เขาไม่ต้องช้อปปิ้งให้ตัวเราค่ะวันนี้เราอยากใส่อะไร ทำแบบนี้ดีกว่าวันนี้เราอยากทานอะไรก็ไปเลย เมื่อก่อนเขาอาจจะบอกสัญญาคุณว่า เดี๋ยวจะพาไปดูหนังนะเรื่องนี้นะสถานที่นี้นะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ แล้วคุณก็จะเฝ้ารอคอยกับการไปของเขา ตอนนี้ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไปเฝ้ารอคอยกับการที่เขาจะพาเราไปไปเองค่ะไปเลยค่ะ นะมีรถขับรถไปเลยค่ะ แกร็บกลบอะไรก็เรียกไปทำชีวิตให้อิสระเสรีทำชีวิตให้ไม่ต้องยุ่งยากและไม่ต้องมี condition เยอะ นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ The Moon ค่ะนะ ถ้าคุณจับได้ในเรื่องที่เขานอกใจในวันนี้นะคะ กวางคิดว่า เขามีโอกาสที่จะทำเรื่องเหล่านั้นอีกนะคะเพราะไพ่ The Moon เนี่ยคือไพ่ของความลับค่ะ นะคะ ประมาณนั้นนะคะ สี่ถ้วยค่ะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับสิ่งนี้มาก อย่าไปคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะต้องไปในทิศทางที่โอเคดี 100% มันอย่าไปคาดหวัง เอาแค่วันนี้ enjoy นะโมเมนต์เนี้ย เธอกับฉันมาทานข้าวกัน โอเค มีเธอมีฉันคุยกันดีๆ ฉันมิตรเนาะ สวีทหวานจุ๊บกันไปจุ๊บกันมา อันเนี้ยโฟกัสแค่นะโมเมนต์นี้ก่อน นะคะ ไม่ต้องคิดไปยาวไกลอะไรขนาดนั้นนะคะ ยิ่งคิดไปมันก็ยิ่งเครียด ยิ่งคิดไปมันก็ยิ่งกุ้มนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่6ไม้ค่ะ ไพ่บอกความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันต้องใช้ความอดทนนะ ค่อยเป็นค่อยไป นะ บางคนเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ เป็นสามีภรรยาแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้ง่ายๆ ถูกไหมคะ ในนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันยังคงไปได้ต่อนะ ไพ่ยังขึ้นมายืนยันค่ะ ยังคงไปได้ต่อ โดยที่เรามาโฟกัสให้ตัวเอง โฟกัสที่ลูก โฟกัสที่ครอบครัว อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นเขาคนนี้ นะคะ อะไรที่เขาเคยทำเรา hurt ทิ้งมันไป I don't care อะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ The World ค่ะ ไม่ขาดหรอก ไพ่ขึ้นมาบอกความรักความสัมพันธ์ของคุณ ถึงคุณจะเลือกเดินออกไป เลิกลากับเขาไป ผ่านไปสักวีค 2 วีค เดือน 2 เดือนน่ะ เขาก็ต้องติดต่อมาแล้วค่ะคุณขา เขาก็ต้องมาทำแนวส่องคุณละ กดไลค์คุณละนะ อารมณ์ประมาณนั้น ดังนั้นความสัมพันธ์ใน EP นี้ตัดกันไม่ขาดค่ะ ขอดูอีกใบหนึ่งค่ะ ยืนยันเข้าไปอีกนะ ยืนยันเข้าไปอีกค่ะ ว่ามันไม่ขาดค่ะ มันยังคงกลับมาค่ะ นะ กลับมาคราวนี้ก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากเนาะ โอ้ นะ โฟกัสที่ตัวเราเองค่ะ อย่าร้องไห้มากเกินไปนะคะ หรือว่าอย่าไปเครียดอะไรก็ได้ บางคนอาจจะไม่ได้ร้องไห้เนอะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ร้องไห้ก็ไม่ร้องไห้ค่ะ ก็เอาเป็นว่า relax relax นะคะ คราวนี้กวางขอดูเปิดข้อความนิดนึงค่ะ ข้อความมา1ใบค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย ในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้เจอกับคุณนะ เขามักจะอ่านข้อความเก่าๆของคุณค่ะ ไอเนี่ยคือแปลกนะ เวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ นะ เวลาที่มีด้วยกันเนี่ย ไม่รู้จักรักษา แต่พอมันห่างกันไปเนี่ย จะขวนขวายเอากลับมา แปลกเนาะ <laughs> คนแบบนี้ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าคุณควรได้พบเจอคนที่ดีกว่าตัวเขา แล้วก็พร้อมในความสัมพันธ์มากกว่าเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดมันก็เป็นไปได้ค่ะ ก็คงอาจจะรู้ว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ชอบที่จะต้องคอยส่งข้อความหากันนะคะ ห่างกันบ้างก็ได้ อันนี้มันก็ดูแปลกๆเนาะ ถ้าไม่ส่งข้อความหากันให้ทำอะไรอ่ะ โทรไปแกก็ไม่รับใช่ไหม หรือต้องนกพิราบไหม หรือยังไง ถึงจะติดต่อเธอได้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือจบแล้วสำหรับ Timeless นะคะ สงสารหนูน้อย หนูน้อย ไอใหญ่เลยนะคะ อายุ 16 ปีแล้วนะ support หนูหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี